สวัสดีพี่น้องชาวไบเกอร์นะครับ วันนี้ผมจะพาเจ้า ZX25R นะครับ มาจับเวลาอัตราเร่งนะครับ จาก 0 ถึง 180 จะใช้เวลากี่วินาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมพร้อมกันเลยครับ
2,000 years later.
สรุปเจ้า ZX25R ทำความเร็ว 0 ถึง 180 ใช้เวลาไป 29 วินาทีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ